กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกระผมนายสุรสาล ผาสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสิงห์บุรีพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้โอกาสกระผมได้แสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชท่านประธานที่เคารพครับกระผมขออนุญาตที่จะแสดงความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่ง ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานถึงเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องมีร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชฉบับนี้ ท่านประธานที่เคารพครับความจริงนั้นมีเหตุผลและมีความจำเป็นหลายประการ แต่ด้วยข้อจำกัดของเวลากระผมขออนุญาตที่จะแสดงความคิดเห็นในบางประการดังต่อไปนี้ ในประการที่หนึ่ง ต้องขอกราบเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ถึงแม้จะเป็นอดีตก็ตามนะแต่ว่าไม่มีเจตนาที่จะนะทำความเสียหายกับใครนะครับแต่ว่าต้องการที่จะใช้อดีตนั้นเป็นบทเรียนที่จะนำไปสู่การที่จะแก้ปัญหาในอนาคต ประเด็นนี้ขอกราบเรียนท่านว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นั้น ยกร่างขึ้นมาจากผลพวงของการรัฐประหารซึ่งเป็นสิ่งที่นานาอารยประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นไม่ยอมรับ ถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปนะครับเราจะพบว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อยู่บนพื้นฐานของความไม่ไว้วางใจและความไม่เชื่อถือของประชาชน แม้กระทั่งการเข้าสู่ขั้นตอนของการทำประชามติ สถานการณ์และสภาพแวดล้อมไม่เอื้อให้ประชาชนสามารถตัดสินใจ ได้ภายใต้บรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เนื่องจากเป็นการทำประชามติในขณะที่ประเทศอยู่ภายใต้การประกาศกฎอัยการศึก กลไกของรัฐถูกควบคุมไว้อย่างเบ็ดเสร็จท่ามกลางการโหมกระแสว่าถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ยกร่างมานั้นไม่ผ่านการทำประชามติก็สามารถจะหยิบรัฐธรรมนูญฉบับใดมาใช้ก็ได้ ในขณะเดียวกันนั้นก็โปรยยาหอมเอาไว้ว่า รับไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ในภายหลัง ครับท่านประธานที่เคารพครับวันนี้เรามาขอรับยาหอมนั้นคืนเรามาขอแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับในประการที่สองนั้นนะขอกราบเรียนท่านว่าอำนาจอธิปไตย ซึ่งโดยทั่วไปนั้นจะถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญว่าอำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของประชาชนชาวไทย แต่ที่ผ่านมาท่านประธานที่เคารพครับจากสิ่งที่เราพบจากสิ่งที่เราเห็นและเราได้ยินนั้นมีหลายสิ่งหลายประการที่แสดงให้เราเห็นว่าอำนาจอธิปไตยนั้นไม่ได้อยู่กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอย่างแท้จริง กระผมขออนุญาตที่จะยกบทบัญญัติภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กระผมเห็นว่าอำนาจอธิปไตยนั้นยังไม่เป็นของประชาชนที่แท้จริงครับ ในมาตรา 113 ซึ่งอาจจะมีหลายท่านพูดไปแล้วนะครับว่าการสรรหาวุฒิสมาชิกโดยใช้คณะกรรมการสรรหาจำนวน7คนนั้นอาจจะยังไม่บ่งบอกถึงว่านี่คืออำนาจอยู่กับประชาชน ในประการถัดมาครับท่านประธานที่เคารพครับองค์กรอิสระที่มีอำนาจมาก มากจนกระทั่งมีหลายเรื่องที่เป็นการพิจารณาจากองค์กรอิสระเหล่านี้ที่ไม่สามารถตอบคำถามนะครับตามหลักนิติธรรมได้ ยกตัวอย่างซึ่งก็ทราบกันอยู่โดยทั่วไปเช่นการ ยุบพรรคการเมืองเป็นต้น ท่านประธานที่เคารพครับเหตุผลและความจำเป็นอีกประการหนึ่งในประการที่2ที่รัฐธรรมนูญ 2550 เนี่ยนะครับมีบทบัญญัติที่ทำให้การทำงานของฝ่ายนะครับนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารนั้นนะในบางกรณีนะครับเกิดความล่าช้าไม่สามารถสนองตอบความคาดหวังของประชาชนที่พึงมีต่อฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารได้ขออนุญาตยกตัวอย่างประกอบนะครับ รัฐธรรมนูญมาตรา 206 วงเล็บ 1นะครับซึ่งพูดไปบ้างแล้วว่าห้ามไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาเข้าไปเกี่ยวข้อง นะก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ของข้าราชการประจำตรงนี้ต้องกราบเรียนว่าสสอย่างเรานั้นหรือท่านวุฒิสมาชิกนั้นทำงานอยู่กับประชาชน มีหน้าที่ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงประชาชนสิ่งใดก็ตามที่เกิดปัญหาขึ้นกับคนเราจะเข้าไปโดยเร็วไม่ชักช้าเพราะฉะนั้นนะบทบัญญัติตรงนี้อาจทำให้เกิดความล่าช้าในการแก้ปัญหานะครับและตอบสนองความต้องการของประชาชนยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมานั้นการแก้ปัญหาและการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผล จากน้ำท่วมก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับท่านประธานที่เคารพนอกจากนี้ในมาตรา 190 ซึ่งก็พูดซ้ำนะขออนุญาตที่จะตรงนี้เพราะต้องการตอกย้ำว่านี่คือปัญหาของรัฐธรรมนูญ 2550 ครับมาตรา 190 วรรค 2 วรรค 3 และวรรค 4 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินการเพื่อทำหนังสือสัญญากับอาณาประเทศรัฐธรรมนูญในมาตรานี้บังคับให้รัฐบาลใดก็ตามจะต้องนำไปขอความเห็นชอบจากรัฐสภาหลายครั้งนะครับทำให้ฝ่ายบริหารนั้นอาจจะทำงานไม่คล่องตัวเท่าไหร่นักและที่สำคัญอย่างยิ่งท่านประธานครับนานาประเทศนั้นอาจมองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราว่าเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นักท่านประธานที่เคารพครับยังมีอีกหลายประเด็นที่เป็นปัญหาที่เกิดจากการใช้รัฐธรรมนูญ 2550 เช่นบทเฉพาะกาลนะครับขออนุญาตพูดซ้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าในบทเฉพาะกาลที่ระบุเอาไว้ว่าบรรดาการใดๆที่ได้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญรวมทั้งการกระทำที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีดังกล่าวไม่ว่าก่อนหรือหลังวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 2550 ให้ถือว่าการกระทำนั้นและ ให้ถือว่าการกระทำนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญ 2550 บทเฉพาะการนี้ท่านประธานที่เคารพครับส่งผลให้การกระทำใดๆที่เป็นผลพวงของการรัฐประหารเป็นการกระทำที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ 2550 ท่านประธานที่เคารพครับที่ผ่านมานั้นมีบุคคลหลายฝ่ายนะครับเห็นพ้องต้องกันว่ารัฐธรรมนูญ 2550 มีปัญหา แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในสังคมอยู่ในขณะนั้นรวมถึงปัจจุบันนี้ด้วยอย่างไรก็ตามแต่ท่านประธานที่เคารพครับบทบัญญัติในหลายประการด้วยกันของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมีประโยชน์นะที่อาจจะยังคงไว้นะเพราะว่าหลายสสหลายท่านนะที่ได้อภิปรายในประเด็นตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าบทบัญญัติหลายประการยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่าอยู่ท่านประธานที่เคารพครับจากเหตุผลที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานมานั้นนะจึงมีความจำเป็นนะครับที่ นะครับจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550 กับผมต้องขอบคุณคณะรัฐมนตรี ขอบคุณพรรคเพื่อไทยขอบคุณพรรคชาติไทยพัฒนา ที่ได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชเข้าสู่รัฐสภาในโอกาสนี้โดยทุกร่างนั้น อยู่ภายใต้หลักการเดียวกันคือการแก้ไขเฉพาะมาตรา 291 เท่านั้นนะการแก้ไขในมาตรานี้เพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเข้าไปทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยจำนวนหนึ่งของสมาชิกนี้ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน ส่วนอีกจำนวนหนึ่งนั้นนะครับ ได้มาโดยการ คัดเลือกโดยที่ประชุมของรัฐสภาที่ผ่านมาทาง สภาของสถาบันอุดมศึกษาท่านประธานที่เคารพครับภายใต้กระบวนการได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราว ภายใต้กระบวนการนะได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญดังที่ผมได้กราบเรียนมาแล้วข้างต้นนั้น กระผมเชื่อว่า นะเราจะได้บุคคลที่มีความรู้มีความสามารถที่เป็นที่ไว้วางใจของประชาชน และได้บุคคลที่ได้ผ่านการกลั่นกรองของสภามหาวิทยาลัยมาเป็นอย่างดีแล้ว ซึ่งจะทำการคัดเลือกโดยผ่านรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งให้เข้าไปร่วมกันยกร่างรัฐธรรมนูญนะต่อไป กระผมขออนุญาตที่จะเรียนท่านว่าท่านประธานสภาท่านประธานรัฐสภาว่าขออนุญาตสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชนะครับทุกร่าง ที่เสนอเข้ามารวมไปถึงร่างของประชาชน ที่ได้แสดงเจตนาเจตจำนงแน่วแน่ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นี้ด้วย ในประการสุดท้ายครับนะมีข้อคำถามบางประการที่อยากจะกราบเรียนผ่านท่านประธานรัฐสภาไว้ก็คือได้มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านนะพูดถึงนะประชาธิปไตยราคาแพงจำเป็นต้องใช้ยาแรง กราบเรียนว่านะการทำให้ประชาธิปไตยมีราคาถูกก็มีวิธีการต่างๆมากมาย นะที่ประเทศประชาธิปไตยในโลกนี้เขาใช้กันนะโดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาแรงซึ่งนานาประเทศเขาพากันประณาม นะครับหรือการล้มล้างรัฐธรรมนูญกันง่ายๆโดยไม่มีการทำประชามติก่อนก็ไม่น่าจะทำกันได้เรียนนี้ก็ขอกราบเรียนว่านะการล้มล้างรัฐธรรมนูญในเมืองไทยนั้นนะบางฉบับนั้นก็ไม่มีการทำประชามติเหมือนกันเป็นการล้มล้างที่ผ่านกระบวนการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ล้มล้างนั้นก็ไม่สนใจด้วยซ้ำไปว่านะจะต้องถามประชาชนก่อนหรือไม่ว่าเขาจะล้มล้างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ